พาไปกันต่อเลยนะคะ อีกห้าที่สุดลี้ลับ
ที่ไหนล่ะ
ที่ไหนอ่ะ
ใต้สนามหลวงหรือเปล่า
ไม่ใช่นะคะ เราไปกันต่อดีกว่าต่างประเทศค่ะไปดูภาพค่ะ
ครับ มันลับตรงไหนฮะ
เออ สวยงามตั้งอยู่กลางใจเมืองขนาดนี้
นี่เห็นกันโต้งๆเลยเนี่ยไม่เห็นมันจะลับอะไรตรงไหนเลยเนี่ยฮะ
อ่าไปดูความลี้ลับดีกว่านะคะ สถานที่แห่งนี้ค่ะ ชื่อว่า White Gentlemen's Club นั่นเอง
อ่า
เป็น เอ่อ บ้านเลขที่ สี่ นะคะ Chesterfield ค่ะ
ครับ ครับ
เอ่อ ถนน หนึ่งหกเก้าสาม ก่อตั้งในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม เช่นเดียวกัน
โอ้โหนี่ตั้งพร้อมถนนเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ โดยชาวอิตาลีนะคะ ฟรานเชสโก บิอังโค นั่นเองค่ะ
ครับ ตั้งขึ้นเพื่อขายช็อกโกแลตร้อนที่ค้นพบใหม่ซึ่งสมัยก่อนเป็นสินค้าหายากและมีราคาแพง
ตกลงมันลี้ลับไหมคะ
แล้วแล้วมันลับตรงไหนอะ แล้วมันลับตรงไหนเนี่ย
เขาบอกว่าค่ะ
ทำให้ชื่อเดิมของสถานที่นี้เป็นบ้านช็อกโกแลตไปด้วยสมัยก่อนเคยเป็นที่พบปะของบุคคลชั้นสูงเพื่อพูดเรื่องการเมืองเช่นการปฏิวัติฝรั่งเศสสงครามนโปเลียนปัจจุบันกลายเป็นสโมสรที่นัดพบปะของสุภาพบุรุษที่มีชื่อเสียงเข้าได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นและก็อดีตสมาชิกแต่ละคนก็ล้วนแล้วแต่บุคคลสำคัญในประเทศอังกฤษทั้งสิ้นอ๋อ
ค่ะ อ่า สรุปคือมันก็ยังเป็นที่ลับอยู่นะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าได้
อืม อืม
อ่า
แหมก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองเลยนะครับไม่น่าเชื่อนะว่าจากร้านขายช็อกโกแลตจะกลายเป็นที่พบปะพูดคุยกันในเรื่องใหญ่ๆระดับประเทศเลยนะฮะ
เนาะ โอ้ใช่แล้ว แต่ว่าสถานที่เขาดูโออาจน่าจะไปคุยความลับกัน
อืม
ค่ะอ่ะ มาที่เอเชียของเรากันบ้างดีกว่าค่ะอาจารย์
ประเทศไทยหรือเปล่าอ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะ นี่เลยค่ะ เห็นแบบนี้เกาหลีเหนือนั่นเองนะคะ
แน่นอนเลยนะฮะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะฮะธงชาติผสมภาษานะครับ
ค่ะ ชื่อว่า Room สามสิบเก้า นะคะ เอ๊ะ นี่มันชื่อเหมือนวงดนตรีบ้านเรานะ
นะ
เออ ค่ะ ห้อง สามสิบเก้า นี้นะคะ ก็เป็นชื่อสำนักงานหรือหน่วยงานลับที่คาดว่าทำการอยู่ที่อาคารพักแรงงานในเปียงยางเกาหลีเหนือค่ะ โดยก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นเอง
วัตถุประสงค์ของ Room สามสิบเก้า นี่ฮะก็มีเพื่อรักษาเงินและเพิ่มเงินตราต่างประเทศในกระเป๋าของท่านนะฮะ ของท่านผู้นำนะฮะท่านผู้นำคิมจองอิล
ชายผู้นำคิมจองอิลค่ะ
โดยไม่เกี่ยววิธีการฮะจะดีเหรอฮะฟังดูฟัง้ดูแปลกๆนะฮะ
โอ นั่นสิคะ เขาบอกว่าอย่างที่รู้กันค่ะว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นประเทศสันโดษ
ครับ
เอ่อ ความเป็นอยู่เนี่ยเป็นสภาพอดอยากประชาชนก็อยู่อย่างย่างแค้เอ่อ
อืม คือ
ยากแค้น
ยากแค้นนะคือประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยมีจะกินนะฮะอยู่กันลำบากแต่ว่าชนชั้นปกครองเนี่ยก็เรียกได้ว่าอยู่กันสุขสบายด้วยเพราะท่านผู้นำนะฮะ
ยากแค้นค่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นเองนะคะ ประเทศเขาก็เลยไม่ถูกพัฒนาในหลาย ๆด้านค่ะ
อ่า
ผู้นำเองก็ไม่สามารถที่จะใช้เงินได้อย่างสะดวก ดังนั้นค่ะ องค์กรนี้จึงตั้งขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะค่ะ
หาเงินให้ท่านผู้นำ
ถูกต้องค่ะ คาดว่าองค์กรนี้นะคะ
อืม
มีบัญชีในธนาคารประเทศจีนหรือว่าสวิตเซอร์แลนด์ โดยมีวัตถุประสงค์ในการฟอกเงินตั้งกองทุนปลอม
อืม
ปลอมแปลงเงินค่ะ นอกจากนี้เององค์กรห้อง
อืม
สามสิบเก้า ก็ยังถูกกล่าวหาว่าทำกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย อย่างเช่นค้าอาวุธ ลักลอบขนยาเสพติดนะคะ
อืม
แล้วก็ใช้เงินเพื่อสนับสนุนทางการเมืองและสร้างอาวุธนิวเคลียร์ด้วย
โอ้ยผมว่านี่ไปกล่าวหาท่านผู้นำเยอะเกินไปหรือเปล่านี่มันดูหนังมากไปเปล่าเนี่ย
อันนี้เราเอามาจากในเว็บไซต์ค่ะ เขาเอามาลง
นี่ ดูหนังอเมริกามากไปเปล่าเนี่ยอะไร เกาหลีเหนือเป็นศัตรูตลอดเวลาเลยเนี่ย
ไม่ดูเขาดูเป็นกองทัพแบบยิ่งใหญ่เลยอ่ะ
เออแล้วถ้าถ้าสงสัยแบบนี้แล้วทำไมอเมริกาไม่บุกไปเลยอ่ะ
โอ้อย่าพูดอย่างนี้สิคะ
อ้าวก็เห็นไปทั่วโลกเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาชวนอาจารย์บุก มาชวนอาจารย์บุกไปด้วย
ไปดูอีกที่หนึ่งดีกว่านะครับ อิเซะแกรนด์ทรินนะครับหรือว่าศาลเจ้าอิเซะจิงกูนะครับเป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของญี่ปุ่นเลยนะฮะ
ค่ะ
อายุเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะมีความเชื่อกันว่ามีอายุถึง สองพัน ปีโอ้โห
โอ้ค่ะ
นี่มันจะยุคไดโนเสาร์หรือเปล่าเนี่ยยังไม่ถึงใช่ไหมฮะ
อยู่ในเมืองอิเซะนะคะประกอบไปด้วยศาลเจ้าสองแห่งค่ะคือ
ครับ ครับ
ศาลชั้นในที่เรียกว่าโคไตจิงุค่ะมีไว้สักการะบูชาเทพอามาเทราสุ
ครับผม
โอมิกามิ
โอ้โหอ่านยากมากเลยนะฮะคล้ายๆเทพโอนิสุกะไทเกอร์ที่คนไทยข้างใครหรือเปล่าฮะไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่ใช่ ค่ะแล้วก็เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์นะคะส่วนศาลชั้นนอกค่ะเรียกว่าโทโยเกะไดจิงะ
ฮะ
สร้างขึ้นเพื่ออุทิศเทพเจ้าโทโยเกะโอมิกามิ
อืม
กว่าหนูจะอ่านจบ
น้องมีนนี่เก่งมากเลยนะครับสามารถอ่านภาษาญี่ปุ่นได้ชัดเป๊ะมากเลย
นอกจากนี้ค่ะศาลเจ้าแห่งนี้นะคะยังถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์จักรพรรดิญี่ปุ่นอีกด้วยค่ะ
ครับผมศาลจะถูกรื้อและสร้างใหม่ทุก ยี่สิบ ปีเพื่อรักษาแนวคิดชินโตแห่งความตายและการเกิดใหม่โดยการสร้างครั้งล่าสุดก็อยู่ในปีคศนี้นี่เองนะฮะและบุคคลกลุ่มเดียวที่สามารถไปได้ก็คือพระหรือสมาชิกในครอบครัวจักรพรรดิญี่ปุ่นเท่านั้นโอ้ลับจริงๆนะฮะ
อื ม นี่ขอขออ่านใหม่โทโยเกะโอมิกามิ
อืมเนียนมากเลยนะฮะ
ให้ดูให้ดูญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้น
เนียนมากเลยนะฮะ เราไปดูสถานที่ต่อไปกันดีกว่านะครับ Mount Weather Emergency Operation Center นะฮะ
โอ้ยดูชื่อเราฟังดู ไม่ค่อยน่าไปยังไงนะคะเขาบอกว่ามันเป็นสถานที่ที่มีระบบป้องกันภัยสูงสุดค่ะ
ครับ
ไม่เฉพาะแค่ไม่ให้ประชาชนทั่วไปเข้านะคะยังเป็นสถานที่แห่งความหวังของประชาชนในการระวังภัยต่างๆมันก็คือศูนย์ปฏิบัติการเหตุฉุกเฉินทางอากาศค่ะ
อืม โอ้โหนี่ก็เป็นสถานีวิทยุนะฮะมีขนาดใหญ่กว่า
ใช่
สี่ร้อยสามสิบสี่ ไร่นะฮะแล้วมีห้องใต้ดินมากกว่า หกแสน ตารางฟุต
โอ้โห
อยู่ในเทือกเขาบลูริดจ์เวอร์จิเนียนะฮะสร้างขึ้นมาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบในสงครามเย็นนั่นเองโอ้ยนี่ไว้สู้กับรัสเซียนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ ดำเนินการมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะโดยสถานที่แห่งนี้นะคะควบคุมความถี่สูงระบบวิทยุเชื่อมต่อหน่วยงานกลางมากที่สุดค่ะเพื่อเตือนภัยให้แก่ประชาชนและทหารสหรัฐเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินหรือืว่าเตือนภัยด้วยเหตุนี้เนี่ยมันจึงเป็นความหวังสุดท้ายของสหรัฐแล้วก็ยังคงวุ่นวายมากหากเกิดอะไรขึ้นกับที่แห่งนี้
ครับ อืม ครับ อ ม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเอเลี่ยนจะมาบุกโลกนี้ต้องมาที่นี่ก่อนเลย
เออเอเลี่ยนก็ต้องรู้ละติจูดนิดนึงนะมาให้ถูกจุด
นะ อืม นะ แต่ระวังเรื่องของความถี่นิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ
เออ <laughs> อ่ะที่สุดท้า
ที่สุดท้ายนะครับนี่คือ ราฟ เมนวิดฮิลนะฮะเป็นฐานทัพทางทหารที่อยู่ในเมืองยอร์กเชียร์ประเทศอังกฤษนะครับอยู่บนเนินเขาเมนวิดมีหน้าที่ดูแลเครือข่ายทั่วโลกเลยนะสอดแนมขัดขวางตัดการติดต่อและการสื่อสารเนี่ยถือว่าเป็นสถานีตรวจคลื่นอิเล็กทรอนิกส์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกดำเนินการโดยสำนักงานแห่งชาติสหรัฐในนามความมั่นคงแห่งชาติเกี่ยวอะไรเขาอีกแล้ว
<laughs>
ไปอยู่ที่อังกฤษอีกอะอะไรเนี่ย
เขาบอกว่าที่แห่งนี้ค่ะมีเทคโนโลยีการตรวจจับดักฟัง ซึ่งเป็นเครือข่ายการรวบรวมข้อมูลข่าวสารนะคะที่กระทำโดยรัฐบาลของชาติมหาอำนาจในโลกค่ะ
อืม ฮะ ครับ
ซึ่งก็จะทำการเก็บและวิเคราะห์การสื่อสารต่างๆ ทางอิเล็กทรอนิกส์นับล้านล้านครั้งในแต่ละวันมาใส่ในคอมพิวเตอร์ที่สลับซับซ้อน
ฮะ ครับ อืม
โอ้โห โดยข้อมูลเหล่านั้นที่เด่นๆนะคะ ก็เช่น สงครามเย็นก่อการร้าย ยาเสพติดการเมืองการทูต
โอ้ โอ้โห
อืมแล้วจะเห็นนะคะ
นะ
อาจารย์จะเห็นวัตถุกลมๆแบบนี้ค่ะ
เป็น Geodesic Dome นะฮะเป็นโครงสร้างแบบนี้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ถูกติดตั้งกระจายอยู่เต็มพื้นที่เลยนะคะแล้วไม่มีใครรู้ค่ะว่ามันสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร
อ๋อ
อ่า
แต่มีเอกสารรายงานระบุว่ามันมีหน้าที่ดักจับข้อมูลที่ถูกส่งผ่านไปผ่านมา
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการส่งอีเมลหรือการคุยโทรศัพท์มือถือจะถูกลำเลียงผ่านไปทางเครือข่ายแห่งนี้สามารถวิเคราะห์แยกแยะถ่ายโอนและลำเลียงข้อมูลใหม่ที่ดักจับไว้ได้นะฮะแต่การปฏิบัติงานของมันก็ยังเป็นสิ่งลี้ลับที่ไม่มีคนในโลกได้รู้อยู่ดี
อ่า ใช่แล้วสิบสถานที่ลี้ลับที่เรานำมาให้ได้ติดตามกันในวันนี้จะเห็นได้สองวันสิเมื่อวานกับวันนี้นะคือแต่ละที่เนี่ยก็จะเป็นพวกฐานทัพคือเก็บข้อมูลคือของประเทศ
อืม ครับ อืม ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของทหารทั้งนั้นนะฮะ
ใช่แล้วค่ะก็คือถ้ารั่วไหลออกไปเนี่ยประเทศแบบว่าโดนโจมตีอย่างแน่นอน
และที่สำคัญนะฮะก็จะมีสหรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอเลย
ใช่แล้วค่ะ
อืม
อันนี้ส่วนตัว <laughs> ตัวหลายๆที่เนี่ยสามารถไปท่องเที่ยวดูเหมือนแบบไปถ่ายรูปด้านนอกได้แต่จะไม่สามารถเข้าไปด้านในได้นะคะ
อืม ใครก็จะไปให้เข้าฮะ
อ้าวก็ไปถ่ายรูปด้านนอกเห็นว่าฉันมาถึงแล้วที่นี่
Area ห้าสิบเอ็ด
อ่าอันนี้อาจารย์กำลังจะเดินทางไปในช่วงปีใหม่นี้นะคะใครจะไปก็ไปเจอกับอาจารย์ได้เอาละค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ฮะ จองตั๋วเครื่องบินไม่ทันฮะ
อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะกับสิบสถานที่ลี้ลับในวันนี้ค่ะ